สวัสดีค่ะ อิงจาก Thailand Pool Table นะคะ วันนี้อิงพามาโซนในตัวเมืองนะคะ และที่ที่อิงยืนตรงนี้ก็ชื่อว่า Cue Bar ค่ะ Cue Bar ตั้งอยู่บนถนนพังงาตรงข้ามกับธนาคารชาร์เตอร์นะคะ เป็นจุดที่ทุกๆคนที่มาเที่ยวภูเก็ตจะต้องมาถ่ายรูปสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่เที่ยวที่ดื่มที่กิน และชื่นชอบกีฬาพูล Cue Bar เป็นอีกหนึ่งที่ค่ะในโซนในเมืองที่ทุกท่านจะต้องมา มีบริการอาหาร เครื่องดื่ม และข้างบนโซน rooftop ก็ยังมีหม่าล่าสำหรับใครที่ชื่นชอบต้องไม่พลาดค่ะ ที่นี่นะคะมีโต๊ะพูลให้บริการเป็นโต๊ะแบรนด์ Valley Panther ขนาด เจ็ด ฟุตค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมจากผู้เล่นทั่วโลก ที่นี่มีการจัดการแข่งขันพูลสามารถอัปเดตตารางการแข่งขันกับทางร้านได้ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่นพูลนะคะ มาเล่นพูลกับเจ้าของร้านได้เลยที่นี่เล่นเก่งมากค่ะ มีดนตรีสดทุกวันนะคะทำให้ทุกคนที่อยากจะพักผ่อน อยากจะมานั่งกับเพื่อน สนุกสนุกสบายสบายนะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ ที่ให้บริการพูลนะคะ อยู่ที่เกมละ ยี่สิบ บาทค่ะ เข้ามาใช้บริการได้นะคะ ตั้งแต่ ห้าโมงถึงเที่ยงคืน หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านพูลโซนในเมือง หรือว่ามาเที่ยวภูเก็ตแล้วพักอยู่ในเมืองนะคะ ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่คุณมาแล้วจะต้องติดใจแล้วก็ต้องมาอีกแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ